สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า
Woke up cold on Tuesday,
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
looking tired and feeling quite sick. I felt like there was something missing in my day-to-day life. So I quickly opened the wardrobe, pulled out some jeans and a t-shirt that seemed clean, topped it off with a pair of old shoes that were ripped around the seams. And I thought, these shoes just don't suit me.
ไป
มาลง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 
ถึงสักที
โอ้โห ลงก่อนลงก่อน
โอ้
นี่ครับเป็นไงนี่นี่นี่
กล้องอะ กล้องอยู่ไหนเนี่ย
เอาอ่ะเอาเอาด้วย
เอาเอาอยู่นี่
นี่อยู่นี่โธ่แม่
เรียบร้อย
มาถึงแล้ว
แล้วทำไมทำไมยืนแบบนี้ทำไมเราไม่ยืนแบบนี้
ที่นี่กับ กับกับที่นี่ อย่างเงี้ยดีแล้ว
โอเคนะ
กับที่นี่อะไร
บึงบรพืช
แหมซ้อมมาในรถ
<laughs> ซ้อมมาในรถเมื่อกี้
<laughs> ไม่ใช่
บึงบรพุธ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บึงฉวาก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บึงฉวาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่บึงอะไร
บึงบรเพชร
ใน
พื้นที่อะไรมีพื้นที่อะไรหันไปดูหันไปดูดิ
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดไร่
โอ้โหพอๆกับบ้านคุณเลยไหม
พื้นที่พอๆกับบ้านผมอะเล็กกว่าบ้านผมนิดนึง
ยอดจริง
พื้นที่นะบ้านผมอะหน่อยเดียว ที่เหลือเป็นพื้นที่กว้างๆโล่งๆเฉยๆ
ฮะ
ไม่มีอะไร ก็มาเที่ยวมาถึงนครสวรรค์ละ
ครับต้องมาที่นี่ฮะ
ต้องมาที่นี่
ใช่
ที่ไหนอะ
ก็บึงบรเพชรนี่ไงใช่โอ้โหซ้ำหลายรอบจริง
นัดนัดกับพี่เขาไว้ยัง
นัดไปแล้ว
นัดไว้แล้ว
ใช่
นัดไว้แล้วก็รีบไปเถอะเพราะว่าแดดร้อนมากเลย
เนาะ
แล้วที่เที่ยวมันเยอะด้วยบึงบรเพชร
อืม
จะชักช้าอยู่เดี๋ยวเราจะไหม้กันซะก่อน
เดี๋ยวจะไม่ทันนะ เดี๋ยวจะดำกว่าเดิม
นัดกับพี่เขาไว้แล้วไปไปหาพี่เขาดีกว่าครับ
ครับตามไปครับ สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะมริวรรณเหมือนศรีค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการ
ฮะ
ครับ
พัฒนาการท่องเที่ยวนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรดีพี่
ชื่อวันค่ะ
พี่วันดีกว่านะ
พี่วัน
ค่ะ
ง่ายดี
พี่หนึ่งจะพาเราไปไหนบ้างฮะวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปดูค่ะ การแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียวค่ะ
ครับ
แล้วก็พาไปชมนะคะ
อืม
อาคารแสดงความสนามบึงบอระเพ็ดค่ะ
ครับแล้วที่แรกจุดแรกที่เราจะไปเลยพี่ไปตรงไหนดีครับ
ฮะ
จุดแรกนะคะ จะพาไปดูการแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียวค่ะ
อ๋อไปดูตื่นเต้นตื่นเต้นก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
หวาดเสียวมากไหมฮะพี่
หวาดเสียวมากๆค่ะ
เนี่ย
ค่ะ เป็นการต่อสู้นะคะระหว่างจระเข้กับนายพราน
ชอบเพื่อนผมชอบ
นะครับ
ค่ะ
เพื่อนผมชอบอยู่แล้วเรื่องหวาดเสียวอะ
<laughs>
เดี๋ยวใกล้จะโชว์แล้วจะได้เวลาใช่ไหมพี่
ค่ะใกล้แสดงแล้วค่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ไปเลยดีกว่า
ค่ะเชิญเลย
ครับ
ฮะเนี่ยมี
ค่ะ
ขึ้นมาเลยครับ
รถไฟฟ้ามารอด้วย
ค่ะ
New shoes on and everybody's smiling. It's so inviting. No short on money, but long on time.
บึงบอระเพ็ดนี่นะคะถือว่าบรรยากาศนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่
บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
ครับ
ของชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเลยค่ะ
ครับ
อย่างที่เห็นที่ทางอาจจะไม่ค่อยเรียบเพราะว่าตอนนี้กำลัง
หรือค่ะปรับปรุงค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาอ่าช่วงเดือนตุลานะคะ
ปรับปรุงใช่ไหมพี่ อ่าที่ผ่านน้ำท่วมใช่
น้ำท่วมค่ะเกิด น้ำท่วม
ตอนนี้ก็กำลังมีโครงการทำแนวป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูใช่ไหม
ฟื้นฟูค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จก็คงจะ
เรียบร้อยกว่านี้
สวยงามเรียบร้อยกว่านี้
ค่ะ ที่นี่นะคะมีโครงการนะคะก่อสร้างนะคะโรงแรมนะคะสี่สิบห้องนะคะซึ่งใกล้จะเปิดทำการแล้ว
ครับ
แล้วก็มีห้องสัมมนาห้องประชุมนะคะ
อ๋อ
สองพันห้าร้อย ที่นั่ง
อืม
ค่ะเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีนี่คือเป็นบึงเปล่าๆแล้วก็
ค่ะ
มันยังไงครับพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ขอพื้นที่นะคะจากกรมประมงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าไร่เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ฮะ ฮะ อืม
ตอนนี้ค่ะก็ได้ก่อสร้างนะคะเป็นอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพชรนะคะ
ครับ
อาคารเพาะพันธุ์และการแสดงจระเข้โรงแรมบ้านพักรับรองโอท็อปนะคะแล้วก็จะมีนะคะ การก่อสร้างนะคะอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ก็คือเป็นโครงการที่จะทำให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คาดว่าจะเสร็จแล้วประมาณกี่เดือนพี่แบบเรียบร้อยเลย
จะมีค่ะโครงการนะคะระยะที่หนึ่ง สองและสามนะคะตอนนี้นะคะโครงการอยู่ในช่วงของระยะที่สองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็อีกไม่นาน
ค่ะอีกไม่นานค่ะ
Woke up late one Thursday, and I'm seeing stars.
ค่ะเชิญค่ะ
อ่าเชิญฮะถึงแล้วฮะ
ลงครับลงครับลงครับ
ลงครับอ้าวลงฝั่งนู้นก็ได้ฮะ
<laughs>
นี่ฮะ นอกจากพี่วันแล้วเรายังมีเจ้าหน้าที่อีกสองคนนะฮะเป็นไกด์นี่ลุงลุงฮะเป็นไงฮะลุง
โชเฟอร์โชเฟอร์
โชเฟอร์โชเฟอร์เนี่ยดูหน้าลุงเลย
<laughs>
ชูสองนิ้วให้กล้องนิดนึงลุง นี
นี่ <laughs> ไม่ธรรมดา
่
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ทางนี้เลยฮะ
เดี๋ยวผมสงสัย ผมสงสัยว่านี่ดูเจ้าหน้าที่หันไปดูฮะข้างหลังฮะเจ้าหน้าที่อีกสองท่านด้านหลัง
ครับ
นี่คนนครสวรรค์เลยป่ะครับคนนครสวรรค์
เป็นไงเป็นไง
คนนคร
อ่า
ผมว่าคนนครสวรรค์หน้าตาดีทุกคนนะ
โธ่เป็นไงเป็นไงเป็นไงไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทำไม ทำไมคุณหน้าตาแบบนี้
นี่แหละดูดูดู
คุณเป็นคนนครสวรรค์จริงหรือเปล่า
จริงจริง
หรือว่าย้ายมาอยู่ตอนเด็ก
โอ้โถไม่ธรรมดาหรอกจะบอกให้
มาฮะ
Mm, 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 mm. Take me wandering through these streets where bright lights and angels meet. Stone to stone, they take me on. I'm walking till the break of dawn. Take me.
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วฮะ
มาแล้วฮะดูซาวฮะตื่นเต้นเร้าใจข้างล่างก็มีแล้วฮะนักแสดงสองท่าน
อ่า มีเขาเรียกหมอไหมหมอจ
หมอหมอจระเข้สองท่านนี่
อ่าหมอจระเข้ครับทั้งสองท่าน
เสื้อแดงและเสื้อน้ำเงิน
ทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน
ทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน
<laughs> ครับ
นะเดินลงไปในน้ำแล้วเรียบร้อย
ครับ
ทางฝ่ายน้ำเงินก็ยังเดินด้อมๆมองๆอยู่นี่
ปลุกครับนี่วิธีการปลุก
ปกปก มาแล
จะได้ตื่นนะฮะ
้วเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมไปชมกันแบบเต็มๆเลยดีกว่า
ครับ ฮะ
ว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนฟังจากเสียงซาวก็รู้
อย่างนั้น ต่างประเทศนะ เป็นไง <laughs> ไปดูเลยครับ
ดูเลยครับ
และคุณหมอนั่งลงตรงนั้นกับจระเข้ยกมือชูมาแล้วก็ ว้าวจื้อมือแล้วก็โอ้โอ้ยคุณหมอโอ้ยโอ้ยเอามือคำได้ครับเป็นยังไงหมอโดนหรือเปล่า โดนและยังอยู่หรือเปล่าครับแต่ยังอยู่ดีครบเหมือนเดิมปรบมือหมอเราด้วยครับผม ว้าวนี่ขอเป็นคนกัดจระเข้บ้างกัดแบบไหนกัดยังไงครับว่าแล้วไม่รอช้าคุณหมอก้มหน้าอ้าปากกัดจระเข้ครับกัดที่ปากแล้วก็โบกมือไปปากทักทายไปด้วยครับอ่านี่เลยครับกัดยกขาขึ้นมาไว้แบบนี้ปรบมือคุณหมอเราครั้งด้วยครับผม นี่หว่าเสียว่าเอาละครับยื่นมือเข้ามาเลยครับผมนี่ครับแล้วก็ล้วงแขนส่งเข้าไปในปากจระเข้ครับล้วงของลึกเข้าไปครับแล้วก็ว่าโอ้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 ย โอ้ยงับมาซะได้ครับดูสิเป็นยังไงหมอยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ดีด้วยเอาสุดยอดปรบมือครั้งด้วยครับ
Woke up cold one Tuesday. I'm looking tired and feeling quite sick. I felt like there was something missing in my day.
จบจากนี้แล้วไปไหนฮะอควาเรียม
ค่ะจะพาไปอาคารสนามบอระเพ็ดหรือว่าอควาเรียมนะคะ
ฮะ
อืมนู่นฮะรูปเรือเรืออะไรฮะพี่
เรือเอี้ยมจุนใช่ไหมพี่
เรือเยี่ยมจุนนะคะหรือว่า
โอ้โห
โอ้โ
ไม่
เรือ
ห
ธรรมดาคนพื้นที่
กระแชง
ยอด
<laughs> ไปเลยดีกว่าครับพี่ไปนะฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
And I thought the
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เรียกว่าเรืออะไรนะเรือคาแชงครับ
เยี่ยมจุนหรือว่าเรือกระแชงกระแชงค่ะ
เรือกระแชง
ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนะคะคนปากน้ำโพค่ะใช้เรือเยี่ยมจุนนะคะในการบรรทุกสินค้าการคมนาคมการขนส่ง
ฮะ ครับ อ๋อ ครับ
ผ่านที่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ฮะ
ค่ะอดีตท่านนายกนะคะก็เลยสร้างให้เป็นสัญลักษณ์ของชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ อ๋อแสดงว่านี่คือเรือดั้งเดิมของจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะถ้าเกิดว่าชาวต่างพื้นที่นะคะถ้ามานครสวรรค์ก็จะนึกถึงจังหวัดนครสวรรค์เลยค่ะเห็นเรือ
ครับ
อ
อุ้ยถึงนครสวรรืค์แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ม
อ๋อ
Tuesday. And I'm seeing stars as I'm rubbing my eyes, and I felt like there were two days missing as I focused on the time. Then I made my way to the kitchen, but I had to stop from the shock of what I found. A room full of all of my friends all dancing round and round. And I thought, hello, new shoes, bye-bye blues. Hey, I put some new shoes on and suddenly everything's right. I said, hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting, no short on money, but long on time. Slowly strolling in the sweet sunshine, and I'm running late.